ฝีพระหัตถ์ทรงสร้างสรรค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางด้านวรรณกรรมและศิลปะ เช่น เพลงพระราชนิพนธ์ บทพระราชนิพนธ์ทรงเรียบเรียง ทรงแปล จิตรกรรม ประติมากรรมฝีพระหัตถ์ พระพุทธรูป พระพิมพ์ เหรียญ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ แม้จะทรงประดิษฐ์ขึ้นเพื่อพระราชทาน โดยไม่ทรงหวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่ก็มีลิขสิทธิ์คุ้มครองตามกฎหมาย เป็นทรัพย์สินทางปัญญาในพระปรมาภิไธย ในส่วนที่มีพระบรมราชานุญาตให้สำนักลิขสิทธิ์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการจดลิขสิทธิ์ เช่น พระราชนิพนธ์ เหรียญพระมหาชนก แนวคิดทฤษฎีใหม่ และโครงการทฤษฎีใหม่อันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้น สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน